ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ Gear Up ครับ วันนี้มาลองขับครั้งแรกกับ All New Mitsubishi Triton นะครับ แล้วก็วันนี้จะได้ชมรถที่เป็นคันสเปคไทยขายจริงของตัวท็อปขับ สอง เป็นครั้งแรกด้วย คันข้างหลังจะเห็นว่าใส่ชุดตรงชุดแต่งนะ ใครที่ pre-booking เอาไว้ เขาจะแถมชุดแต่งแบบนี้ สี่หมื่น เจ็ดหมื่น บาทเนี่ย แถมไปเลยกับตัวรถ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ คันที่ผมขับมาในวันนี้เป็นรุ่นนะครับท็อปขับ สอง หรือที่เรียกว่า Ultra สองจุดสี่ ลิตรนั่นเองหนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ออปชันอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันสเปคไทยที่มีขายเกรดสูงสุดนะตอนนี้ของเกียร์ออโต้ขับ สอง แล้วอ่ะดูคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ แต่ก่อนจะไปไลค์ Subscribe แชร์ให้เคนด้วยนะครับ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณเอาไว้ได้ที่ด้านล่าง ไปดูคันนี้กันหน่อยไวๆแล้วเดี๋ยวพาไปชมคันหลักของเราครับ อันนี้มันแต่งพิเศษนะครับ ก็จะได้แบบเนี้ยซุ้มล้อนะครับ ได้กันศาสตร์มาได้แก้มข้างตัวถังรถนะครับ ได้นี่ rack ด้านหลังมาก็เป็นของแต่งที่เติมเข้ามาให้นะครับ ส่วนคัน standard นี่จะเป็นแบบนี้ ด้วยความที่วันนี้นะครับมี State of Road นิดหน่อย รถมันก็จะเลอะฝุ่นต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ คันนี้นะครับเรียกว่าท็อปขับ สอง เลย สองจุดสี่ นะครับ เกียร์อัตโนมัติในรุ่น Ultra ท็อปกว่านี้ก็ต้องรอ Athlete แล้วที่จะเป็นขับ สอง แล้วก็ขับ สี่ นะครับหนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาท อันนี้ standard ไม่มีชุดแต่งแบบที่พาชมเมื่อสักครู่เนาะจะเห็นว่าจริง ๆ แล้วอ่ะอยากให้คุณผู้ชมมาชมคันจริงนะ เพราะว่าผมโดนคอมเมนต์หลายคนบอกว่าสวยตรงไหนตาบอดหรือเปล่า คุณผู้ชมมันต้องดูคันจริงจริงๆผมว่าคันจริงมันสวยมากนะ เพราะว่ามันไม่ได้แบนมันจะมีเรื่องของมิติของกระจังด้านหน้ามิติของ Dynamic Shield นะครับมิติของโคมไฟหน้าต่างๆเนี่ยที่มันดูจริงๆมันดูสวยนะนะครับคันนี้จะมีเซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลังนะครับดีไซน์กระจังหน้ามาเป็นแบบนี้นะมีเรื่องของเรดาร์นะครับแต่ว่าคันนี้จะไม่มี Adaptive Cruise Control นะครับมีกล้องรอบคันมาให้มีเรดาร์แต่ขาด Adaptive Cruise Control นะแจ้งเตือนช่วยเบรกด้านหน้าตรวจจับได้ถึงคนเดินถนนเนี่ยมีมาเหมือนกันนะครับดีไซน์ด้านหน้านะ Dynamic Shield มีไฟ Daytime Running Light อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจนอยู่เลย น่าเสียดายนะครับแต่ไฟส่องสว่างเนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี Projector แบบนี้แล้วกรอบด้านในก็เป็นโครเมียมดูสวยงามดีนะครับคันนี้อ่าท็อปขับสองนะครับล้อแม็กของเขาที่ติดตั้งมาเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้นะครับยาง Bridgestone Dueler นะล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วดิสเบรกด้านหน้าพร้อมครีบระบายความร้อน ด้านหลังเนี่ยจะได้เป็นดรัมเบรกอยู่ถามว่าเอ้าทำไม generation ใหม่แล้วยังเป็นดรัมเบรกเขาบอกว่าเดี๋ยวรอ minor minor เดี๋ยวใส่ในส่วนของดิสเบรกมาให้ ผมค่อนข้างชอบเส้นสายของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงด้านหน้านะครับบริเวณบ่าด้านข้างแบบนี้นะครับแล้วก็บริเวณสะโพกด้านท้ายเนี่ยที่เขาจะโป่งออกมา แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมดูตรงด้านข้างประตูเนี่ยจะเห็นว่าเอวมันคอดเข้าไปนะครับบันไดด้านข้างเนี่ย เขาดีไซน์มาให้เหยียบขึ้นลงได้ง่าย แล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะครับทำให้เวลาที่ฝนตกลุยน้ำมาเนี่ยไม่ลื่นนะครับ น้ำไม่ขังต่างๆ กระจกข้าง จริงๆผมว่าดีไซน์แปลกๆนะ เนี่ย เป็นโครเมียมขนาดใหญ่เลยนะครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี กล้องรอบคันมีมาเรียบร้อย แล้วก็มีในส่วนของ Blind Spot Monitoring มุมกระจกด้านนี้นะครับ Blind Spot ทำงานได้ดี มีการแจ้งเตือนนะครับ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะ คันนี้พอออกแสงแล้วก็สีสวยเลยสำหรับเทาๆแบบนี้ ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ ในเรื่องของระบบการสะเทือนเนี่ย ด้านหน้าก็จะเป็นอิสระปีกนกคู่นะครับแต่กันโคลงด้านหลังก็คอยล์สปริงโช้คแหนบซ้อน ตามสไตล์รถกระบะอยู่แล้วเนาะ Body on Frame ไฟท้ายมาในรูปทรงแบบ T shape นะครับ เป็น T ด้านข้างแบบนี้เนาะ แต่ว่าจะเห็นว่าไฟเนี่ยยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่เลยนะครับ มีแค่ไฟเบรกที่เป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟถอย เป็นฮาโลเจนนะ บันไดด้านหลังจะไม่มีไฟส่องสว่าง เนี่ยไม่มีไฟส่องสว่างนะครับ มีกล้องด้านหลังเนาะ มือเปิดประตูหลายคนก็จะบอกว่าเบ้าเหมือนเดิมเลย ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ตัวพนักตูดเป็ดของท้ายกระบะเนี่ยยังคงเอกลักษณ์มาให้เหมือนเดิมนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมี มีเฉพาะรุ่น Ultra นะครับที่จะได้เซ็นเซอร์กะระยะทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ฝาท้ายเนี่ยจะไม่มีในเรื่องของตัว Easy Lift อย่างหนึ่งคือการวิจัยตลาดของทาง Mitsubishi Motors เนี่ยเขาวิจัยตลาดจากทั่วโลกเนาะ ฉะนั้นออปชันเนี่ยก็จะมีทั้งที่เหมาะกับประเทศไทย แล้วก็ที่มาจากเรื่องของตลาดอื่นๆด้วย อย่างเบสเนี่ยครับด้านหลังของเขาเนี่ยเขาบอกเลยว่ามาจากการดีไซน์ของตลาดไทย เพราะว่าตลาดไทยเนี่ยกระบะด้านท้ายต้องวางตะกร้าผักได้แบบตะกร้าผลไม้เนี่ยได้แบบ สิบสาม ตะกร้า ฉะนั้นเนี่ยมันคือการดีไซน์เบสด้านท้ายนะครับให้สามารถวางได้เยอะวางได้สูงที่สุดเลย คือตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้งานรถในส่วนของการเป็นเชิงพาณิชย์ด้วยนะครับฮึบฝาท้ายยังไม่มี Easy Lift นะ เบากว่าเดิมแล้ว แต่ก็ยังหนักอยู่นะครับ ทีนี้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย หลายคนจะสงสัยว่า เฮ้ยเคนเขาแซวกันว่าแชร์แพลตฟอร์มจากนิสสันเนี่ยจริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับ หลายคนจะเห็นผมพาไปไลฟ์ชมเนี่ยว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางส่วนที่เหมือนกับในนิสสันนาวาร่าเหมือนกับในนิสสันเทอร่าเลย แต่การดีไซน์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Mega Frame ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ Hyper Power การเซตปรับจูนช่วงล่างพวงมาลัยต่างๆเนี่ย All New Mitsubishi Triton เนี่ยคือการดีไซน์ของ Mitsubishi Motor เองทั้งหมดนะครับ แต่ทำไมอะไรบางอย่างถึงแชร์กัน เพราะว่าหลายคนที่ติดตามข่าวสารรถยนต์จะรู้ว่า Mitsubishi แล้วก็ Nissan เนี่ยเขาเป็น Alliance กันนะครับหรือเป็น partner กัน ฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องข้อกำหนดบางอย่างที่เขาจะต้องแชร์ part กัน แชร์อะไรกัน ส่วนหนึ่งคือเรื่องของการทำ cost เนี่ยนอกจากการร่วมมือเรื่องเทคโนโลยีแล้ว การทำ cost นะครับการทำ cost ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกลงด้วยทำให้นี่แหละราคารถสู้กับเจ้าอื่นในตลาดได้ เพราะว่าเขามีคนมาช่วยแชร์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนั่นเอง เรื่องของแพลตฟอร์มนะครับ ต้องบอกว่า Mega Frame เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า เรื่องของการดีไซน์แชสซีใหม่ของเขาเนี่ยเฟรม Mega Frame ของ Mitsubishi Triton เนี่ยคือถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดแล้วนะครับจะต้องบอกว่าใหญ่กว่าแข็งแรงกว่านะครับแล้วก็เรื่องของแชสซี Mega Frame เนี่ยยังให้ในเรื่องการเก็บเสียงที่ดีด้วยนะครับแชสซีใหม่ Mega Frame นะครับขนาดใหญ่ขึ้นยืดฐานล้อออกเป็น สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรพัฒนาใหม่ทั้งหมดนะครับใช้เหล็กแรงดึงสูง High Tensile Steel เนี่ยที่มีแรงดึงสูงมากกว่าเจ้าอื่นในตลาดนะครับมี tension ของการดึงเนี่ยที่สูงมากกว่ารุ่นเดิมเนี่ยคือเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับพัฒนาขึ้นใหม่ทั้งหมดทนแรงบิดได้สูงนะครับลดเสียงแล้วก็ที่สำคัญเลยเรื่องของระบบการสะเทือนเนี่ยด้านหน้าจะมีระยะยุบที่เพิ่มจากเดิม ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับโช้คหน้าใหญ่ขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โช้คหลังใหญ่ขึ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคู่แข่งเรามาดูนะครับภายในของตัวรถกันตอนหลังเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ Mitsubishi เขาเคลมเลยว่ากระบะหนึ่งตันเนี่ยไม่มีใครมีห้องโดยสารที่ใหญ่เท่ากับรถคันนี้ซึ่งหลังจากที่ผมได้ลองสัมผัสมาแล้ววันนี้ทั้งวันนะจะบอกว่าจริงอย่างเขาว่านะครับภายนอกเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะดูแบบไม่ได้ใหญ่กว่า Ranger อะไรแบบนี้นะครับไม่ได้ใหญ่กว่ารถรุ่นอื่นมากแต่ว่าเขาใหญ่กว่าเดิมแล้วนะครับใหญ่กว่าไทรทันโฉมก่อนหน้านี้แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องของห้องโดยสารเนี่ยเขาจัดมาได้แบบเออพอได้นั่งโดยสารจริงๆแล้วออกมาจากงานเปิดตัวที่เป็นพื้นที่ปิดแล้วเนี่ยเฮ้ยมันกว้างขึ้นจริงๆนะครับมันกว้างขึ้นจริงๆที่เท้าแขนนะครับเบาะหลังมีนะครับวางแก้วได้สองตำแหน่งเป็นแบบห้อยตัวเนาะแล้วก็เขาบอกว่าถามทางวิศวกรนะครับว่าเฮ้ยเบาะเนี่ยแตกต่างไปจากเดิมไหมทำไมนั่งแล้วหลายคนรู้สึกว่ามันไม่ลาดเท่าเดิมนะทั้งที่ถ้าใครได้ดูไลฟ์ย้อนหลังอะผมดึงเบาะออกมาแล้วรู้สึกว่าเออตัวองศาเบาะมันก็ลาดนะครับเพราะว่าการปรับดีไซน์เบาะใหม่เนี่ยมันทำให้บริเวณเนี้ยมันโหนกมันปูดขึ้นมาพอมันดันบ่าเรานะครับทำให้หลังส่วนล่างเราอะมันลอยออกมาจากเบสบริเวณนี้ก็อาจจะช่วยเรื่องของการรับสรีระบางส่วนได้ดีขึ้นแต่ก็จะเสียเรื่องของแบบองศาการพิงที่สบายไปมีช่องจ่ายไฟตอนหลังนะครับ สิบสอง โวลต์ ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ ด้านหลังแล้วก็ระบบปรับอากาศของเขาเนี่ยมีนะจะอยู่ด้านบนฝ้าแบบนี้ได้ลองใช้แล้วถามว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าเป็นการคอมโพรไมซ์ระหว่างตลาดทั่วโลกที่โอเคที่สุดแล้วเพราะว่าแอร์ข้างล่างเนี่ยมันเย็นก็จริงนะครับแต่ในตลาดที่เป็นเมืองหนาวเนี่ยเขาก็อยากได้ฮีเตอร์จากตอนหน้าด้วยวิธีการใช้แบบนี้คืออาจจะต้องให้ด้านหน้าเนี่ยหงายแอร์ขึ้นมาใส่ blower ตรงนี้หน่อยเพื่อให้ด้านหลังเนี่ยได้อากาศเย็นๆด้วยเพราะวันนี้อากาศร้อนทำให้อากาศเย็นอ่ะมันลอยต่ำอากาศร้อนอยู่ด้านบนเนี่ยผมนั่งข้างหลังแล้วมีแต่ลมร้อนเป่าใส่ตัวนะครับแต่ว่าเฮ้ยด้านหลังอาจจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า legroom ของเขาเยอะมากไม่ใช่แค่ headroom หรือว่าความกว้างของตัวรถนะ legroom เองก็เหลือเยอะนะครับและจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า ตัวเบาะตอนหน้าเนี่ย สามารถที่จะปรับเลื่อนเนี่ยรางสไลด์ของเขาอะ ปรับเลื่อนหน้าหลังได้เยอะที่สุดได้ยาวที่สุดในตลาดรถกระบะเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านเราหรือทั่วโลกเลยนะครับอันนี้คือข้อดีสำหรับคนที่ตัวใหญ่นะและการปรับดีไซน์สรีระเบาะทั้งหมดอ่ะ มันทำให้นั่งสบายมาก มีความเป็น เอส ยู วี มากๆเลยมีความเป็นรถยนต์นั่งมากๆเลยนะครับคันนี้ตัวท็อปเนาะก็จะได้เบาะปรับไฟฟ้ามาด้วยนะครับ กระจกออโต้แค่ฝั่งผู้ขับขี่ เป็นแบบนี้นะครับก็จะมีพลาสติกขึ้นรูปอะไรต่างๆชิ้นสีดำบริเวณมือเปิดประตูแบบนี้นะครับหลายคนแซว ตรงนี้นะครับวิศวกรบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของข้อจำกัดทางกลไกเพราะกดลงไปปุ๊บมันล็อกใช่ไหมแต่เวลาเปิดอ่ะมันต้องไขสองทีแบบนี้กึกกึกอ่ะคล้ายๆกับในรถยุโรปบางรุ่นเลยกดล็อกเปิดประตูนะครับเวลากดล็อกลงไปเนี่ยมันก็จะลงไปเลยอาจจะเป็นข้อดีที่เด็กดึงเล่นอะไรต่างๆไม่ได้อันนี้แล้วแต่มุมมองแล้วกันว่าใครจะบอกว่าโบราณหรืออะไรนะครับแต่ฟังก์ชันการเปิดตรงนี้ที่เป็นสองแก๊กเนี้ย ดีผมชอบนะครับบริเวณนี้ขึ้นรูปนะครับเป็นพลาสติกแข็งแต่ตรงนี้หุ้มหนังเดินตะเข็บจริง บริเวณนี้ด้วยหุ้มหนังเดินตะเข็บจริงและสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมถามทาง Mitsubishi ไปแล้วทาง Mitsubishi ให้ข้อมูลมาเลยคือเรื่องของพวกนี้ครับพลาสติกขึ้นรูปบริเวณเนี้ย เนี่ย มันทำให้ตัวรถอะดูดีดูหรูหรามากคือ Mitsubishi ค่อนข้างที่จะใส่ใจนะครับในส่วนของวัสดุภายในของตัวรถตัวหุ้มหนังเดินตะเข็บเนี่ยทำมาดีมากๆแล้ว แต่ชิ้นพลาสติกพวกนี้เขาบอกเลยว่า Mitsubishi เนี่ยลงทุนในเรื่องของโมพลาสติกต่างๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเยอะมากๆเพื่อให้พลาสติกเนี่ยมันดูดีนะครับมันดูหรูหรามันดูใกล้เคียงกับหนังมากที่สุดเลยซึ่งจริงๆรถกระบะบางคันนะครับขึ้นไปเราจะเห็นเลยว่าอ๋อ ไอเนี่ยแม่งพลาสติกขึ้นรูปแน่ๆไอเนี่ยแม่งพลาสติกขึ้นรูปแน่ๆแต่อย่าง All New Triton เนี่ย เฮ้ยหุ้มหนังบุนุ่มหรือเปล่านะต้องจับถึงแบบอ๋อเป็นพลาสติกนะครับขึ้นรูปอะไรแบบนี้ อ่ะขึ้นมาด้านบนหน่อยฮึบ หน้าจอนะครับอย่างที่บอกไปแล้วเนาะความที่เขาเป็น Alliance ทางนิสสันเนี่ยมันก็เลยมีเรื่องของการแชร์ part กันอย่างตัวเรือนไมล์ที่เราจะคุ้นเคยกันเลยใช่ไหม เป็นแบบนี้นะครับเรือนไมล์ของเขา คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีต่างกันแค่รถเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะครับเรือนไมล์เจ็ดนิ้วนะครับวัดรอบวัดความเร็วเป็นแบบเข็มหน้าจอเก้านิ้วนะครับเพราะคันนี้เป็นรุ่นท็อปเนาะคุณก็จะได้หน้าจอเก้านิ้วแต่ถ้าเป็นตัวล่างๆเนี่ยก็จะได้หน้าจอสิบนิ้วแต่คุณจะได้ในส่วนของ Wireless Apple CarPlay Android Auto นะครับการใช้งานวันนี้ทำให้รู้ว่า Touch Screen ใช้งานได้ดีแล้วก็กล้องถอยหลังเนี่ยจะบอกว่า คมชัดเลยถึงจะแชร์ part กับนิสสันนะครับแต่รู้สึกได้ว่า contrast ภาพและความคมชัดอะดีกว่าของนิสสันนะอ่ะอันนี้ก็ต้องบอกกันแต่ว่า interface ลักษณะการแสดงผลต่างๆเนี่ยคล้ายคลึงกับของทางนิสสันเลยระบบแอร์นะครับ Dual Zone เป็นแอร์แบบ auto มีปุ่ม Max Cool มาให้หลายคนไม่ชอบบอกโบราณทรงเหลี่ยมแต่ผมมาชอบนะผมว่ามันแบบดูสมมาตรดีหน้าจอขนาดใหญ่ตรงกลางนะครับ มีกล่องเก็บของด้านบนนะ มีกล่องเก็บของด้านล่างอีกหนึ่งตำแหน่งแบบนี้ มือโหนมีครบแปดตำแหน่ง ช่องจ่ายไฟนะครับ ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ สิบสอง โวลต์ ปุ่ม Start อยู่บริเวณนี้ Wireless Charger Wireless Charger ทำงานได้ไวขึ้น แล้วก็ชาร์จแรงพอสมควร ตัวช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี เอ เองก็จะบอกว่าจ่ายไฟได้แรงนะครับ เกียร์เนี่ยมี Manual Shift นะ เกียร์ D แล้วก็สามารถตบเป็น Manual Shift shift เกียร์เองได้นะครับ ยังไม่มีเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ยังได้เบรกมือแบบนี้อยู่ในตัวท็อปขับสอง ที่วางแก้วนะครับ ขนาดใหญ่ วางเยติสองใบได้สบายเลย เท้าแขน หุ้มหนัง เดินตะเข็บ นี่ ช่องเก็บของได้เยอะนะฮะ แต่ว่ายังไม่มีในเรื่องของนี่เลย Adaptive Cruise Control ยังไม่มีมาให้ อาจต้องรอเป็น Athlete ขับสองนะครับ คุณถึงจะได้ในส่วนของ Adaptive Cruise Control มา กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติก็ยังไม่มี ไฟส่องสว่างในตัวรถนะครับ ก็ยังเป็นไฟที่เป็นแบบ warm light อยู่นะม่านบังแดดต่างๆนะครับ มีกระจกแต่ว่าไม่มีไฟนะครับ นี่คือในส่วนของภายในของตัว All New Mitsubishi Triton นะครับ ที่เป็นในเรื่องของตัวท็อปขับสอง หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ถามว่าชอบอะไรในรถคันนี้ โอ้โห เรื่องการขับขี่ทุกอย่างดีขึ้นหมดนะครับ เก็บเสียงดีมาก อัตราเร่งมาดีมากนะครับ คันนี้จะบอกว่าเป็นรุ่น Ultra นะครับ ก็จะได้ลำโพงภายในรถ หก ตำแหน่งด้วย ถ้ารุ่นอื่นเนี่ยเขาจะได้ สี่ ตำแหน่งนะครับ มีอะไรอีกที่ Ultra ได้ ได้ระบบนำทางนะครับ ได้ลำโพง หก ตำแหน่ง ได้มือจับ แปด ตำแหน่ง ได้ Air Dual Zone เรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ เอ ดี เอ เอส เนี่ยเกือบครบทั้งหมดแล้ว จะขาดไปก็คือเรื่องของตัว Adaptive Cruise Control ที่จะเป็น Adaptive Cruise Control All Speed ของเขานะ แต่อย่างอื่นมีหมดนะครับ ขึ้นลงทางลาดชันนะครับ ปรับไฟสูงอัตโนมัติเนาะ Blind Spot Monitoring Rear Cross Traffic Alert กล้องรอบคัน เซ็นเซอร์กระยะหน้าหลังที่นี่ครับ พวก เอ ดี เอ เอส เนี่ยที่ผมไล่ไปเนี่ยก็จะมีเฉพาะรุ่น Ultra เท่านั้นเนาะ น่าเสียดายเหมือนกัน คันนี้ผมว่าสีสวยนะ พอเป็นสีเทาแบบเนี้ย เออ เป็นสีเข้มแล้วดูสวยดี ตัดกับกระจังหน้าของเขาดีที่เป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ ทีนี้ในเรื่องของเครื่องยนต์ All New Mitsubishi Triton ตอนนี้ที่มีจำหน่ายในบ้านเรานะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร เทอร์โบ หรือที่เขาเรียกว่า Hyper Power รหัสเครื่องยนต์ สี่ เอ็น สิบหก ต่างจาก สี่ เอ็น สิบห้า m i w e c ยังไง เขาบอกว่าต่างกันทั้งหมดเลย เหมือนกันแค่เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ N ก็คือดีเซลนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวบล็อกที่ยังคงใช้เป็นบล็อกเครื่องยนต์อลูมิเนียมอลลอย นอกนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทอร์โบใหม่ที่เป็นเทอร์โบไฟฟ้าทำให้การกวาดรอบของเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่มีการอมแล้วรอ มันจะมาต่อเนื่องเลย และเร่งได้แบบ smooth มากๆนะครับ เพราะว่าเทอร์โบของเขาเนี่ยเปลี่ยนเป็นเทอร์โบแบบไฟฟ้าแล้วนะ มีในเรื่องของตัวปั๊มฉีดน้ำมันดีเซลใหม่นะครับ วาล์วแรงดันน้ำมันเครื่องใหม่ ฝาสูบนะครับ เสื้อสูบอลูมิเนียมอลลอย โซ่ timing คือเรียกว่าอาจจะดูเหมือนบล็อกเดิมอยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวเครื่องยนต์น่ะเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดเลยนะ มิติตัวถังนะครับ ห้า พันสามร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้าคูณหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ฐานล้อนะครับ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ยาวขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตร ตัวรถยาวขึ้น ยี่สิบ มิล กว้างขึ้น ห้าสิบ มิล อาจจะดูเล็กน้อย แต่ภายในรถจะบอกว่ามันดูใหญ่ มันดูกว้างขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ถังน้ำมันก็จุ เจ็ดสิบห้า ลิตรนะครับ เฟรมก็โอ้โห mega frame เนี่ยใหญ่ขึ้นเมื่อเทียบกับ gen ก่อนหน้าเนี่ยใหญ่กว่าเดิมนะ หมายถึงพื้นที่ของตัวเฟรมเนี่ยเยอะกว่าเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแข็งแรงขึ้น ทนทานขึ้น มันเบาลงนะครับ กระบะท้ายฝาท้ายเนี่ยก็ดีขึ้นกว่าเดิม จุของได้เยอะกว่าเดิมเลย นี่คือจุดเด่นในส่วนของ All New Mitsubishi Triton นะครับ ทุกรุ่น ส่วนคันนี้นะครับ ตัวท็อป Ultra สองจุดสี่ ลิตร ขับ สอง หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ย ผมมีคลิปลองขับให้คุณผู้ชมชมแล้ว แล้วก็วันนั้นที่พาไปไลฟ์กันเนี่ย หลายๆคันที่อยู่ในที่จอดนะครับ จะเป็นรถสเปคนอกหมดเลย แต่วันนี้คันนี้ที่เรานำมาขับกันนะครับ ที่พาคุณผู้ชมชมเนี่ย ก็จะเป็นคันที่ขายไทยแล้ว ใครที่จองไว้ก็จะได้ชุดแต่งด้วยเนาะ คนที่ pre-booking ไว้ได้ชุดแต่งอย่างที่ผมนะครับ คันที่ผมพาชมด้านหน้าด้วย เออ มันเป็นสีเทาที่พอโดนแดดเข้มๆปุ๊บอะออกอมเขียวหน่อยๆนะครับ ออปชั่นต่างๆนะครับของตัวท็อปที่ได้ก็ตามที่พาคุณผู้ชมชมวันนี้เลยนะครับ ใครที่อยากชมคลิปขับขี่นะครับ คันนี้เดี๋ยวผมมีคลิปลองขับ แยกให้ต้องบอกว่าเออทำได้ประทับใจในหลายอย่าง อาจจะมีเรื่องของช่วงล่างที่ยังติดชกๆอยู่นิดหน่อย ตามสไตล์รถกระบะ body on frame ที่ต้องมีน้ำหนักบรรทุกด้านหลัง พวงมาลัยที่อาจจะเบาๆหวิวๆไปซะหน่อย ในช่วงความเร็วสูง แต่เครื่องยนต์บอกเลยว่าส่งกำลังได้ดี smooth แรงมากๆ เกียร์แบบดีมากๆนะครับ ช่วงล่างเองมีการโดยสารที่ดีมากๆ เป็นรถที่อยากเชียร์ให้คุณผู้ชมพาที่บ้านนะครับ มาชมตัวเป็นๆ เพราะผมว่าคันจริงสวยกว่าในรูป รวมถึงนะครับ ภายในเนี่ยกว้างมาก เป็นกระบะที่ภายในกว้างที่สุดเท่าที่มีขายณปัจจุบัน คนโดยสารเนี่ยจะชอบมาก เพราะมันมีความนุ่มนวลนะครับ แล้วก็โดยสารเนี่ยสบาย มีพื้นที่ legroom นะครับ มีพื้นที่ headroom ได้เยอะมากๆ คนตัวใหญ่เนี่ยจะนั่งขับได้สบาย เพราะว่าเบาะเขาสามารถเลื่อนได้เยอะ พวงมาลัยก็ปรับได้สี่ทิศทาง อยากให้พาที่บ้านนะครับ มาลองขับ มาลองนั่งดูผมถือว่าโดดเด่นน่าสนใจเลยเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด แต่อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ เพราะมันจะมีเรื่องของช่วงล่างที่ติดกระเด้งหน่อยนะครับ พวงมาลัยที่เบาไปที่ความเร็วสูง รวมถึง Adaptive Cruise Control ที่ยังไม่มีที่วางแก้วที่โดนตัดออกไปเนาะ ไปใส่ในรุ่น Athlete เท่านั้น วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ